สนามช้างผนึกกำลังพันธมิตรเตรียมระเบิดศึกความเร็วชิงแชมป์เอเชียรายการเอเชียโรดเรซซิ่งแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสอง ประเดิมสนามแรก ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้คุมเข้มมาตรการโควิด สิบเก้า เตรียมระเบิดศึกความเร็วชิงแชมป์เอเชียกันค่ะสำหรับการแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์เอเชียรายการเอเชียโรดเรซซิ่งแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสอง ค่ะโดยสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะพร้อมพันธมิตรให้การสนับสนุนค่ะภายในงานค่ะได้รับเกียรติจากนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานายเนวินชิดชอบประธานสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตรวมถึงตัวแทนจากบริษัทไทยฮอนด้าแมนูแฟคเจอริ่งจำกัดและบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดค่ะเข้าร่วมในงานแถลงข่าวครั้งนี้ซึ่งการแข่งขันรายการเอเชียโรดเรซซิ่งแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสอง ค่ะจะชิงชัยทั้งสิ้น หก สนามใน ห้า ประเทศค่ะโดยสนามประเทศไทยค่ะจะมีกำหนดจัดขึ้นเป็นสนามแรกค่ะในวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้และสนามสุดท้ายค่ะ สิบแปดถึงยี่สิบ พฤศจิกายนนี้โดยทางสนามค่ะได้มีการเตรียมความพร้อมค่ะในเรื่องมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า พร้อมการอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆค่ะสำหรับนักแข่งทีมแข่งและผู้ชมการแข่งขันและสำหรับใครที่ชื่นชอบความเร็วค่ะอยากจะไปลุ้นไปเชียร์ติดขอบสนามค่ะสามารถไปหาซื้อบัตรกันได้ค่ะที่ Service All Ticket ค่ะใน เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาค่ะโดยจะมีส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อแสดงผลิตภัณฑ์น้ำดื่มและน้ำแร่ตาช้างค่ะโดยสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมค่ะได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก ช้างเซอร์กิตบุรีรัมย์ค่ะ
แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะฮะ ในเวลา สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะจัดการแข่งขันได้ ส่วนสำหรับปีนี้นะครับผมก็มั่นใจว่า เอฟ ไอ เอ็ม Asia Road Racing เนี่ยนะ สามารถจัดขึ้นได้อีกครั้งหนึ่ง ก็เพราะว่า ความเข้มแข็งนะครับแล้วก็การ ที่คนไทยเราร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับในการป้องกันของโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะการจัดการแข่งขันในบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์นี่นะครับ เราก็ได้มีการจัดการแข่งขัน ไนท์มาราธอนมาเรียบร้อยแล้วในเดือนมกราคม ซึ่งก็เป็นการพิสูจน์อย่างหนึ่งว่า ความพร้อมของจังหวัดบุรีรัมย์คนบุรีรัมย์แล้วก็ความพร้อมของสนามช้างนะครับ เรามีความพร้อมในการที่จะกลับมาจัดการแข่งขันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งความพร้อมตรงนี้เนี่ย ก็เป็นเพราะความร่วมไม้ร่วมมือของคนบุรีรัมย์ทุกๆคนแต่ที่สำคัญนี่นะครับก็เป็นความพร้อมของ ทีมผู้แข่งขันด้วยโดยเฉพาะในประเทศไทยเราก็มีทั้งทีม Honda แล้วก็ทีม Yamaha เพราะฉะนั้นการแข่งขันเที่ยวนี้เรามีถึง สิบหก ประเทศที่มาร่วมทำการแข่งขัน แล้วที่บุรีรัมย์ของเราก็ได้เป็นสนามเปิด แล้วก็เป็นสนามที่ปิด ในเวลาเดียวกันซึ่งทั้งหมดนี้ เราก็ต้องบอกว่าเราได้รับความไว้วางใจนะครับแล้วการที่เราสามารถจัดตรงที่เราจะจัดตรงนี้ก็เป็นการ เรื่องก่อนเอาการแข่งขันกีฬาเนี่ยมานำการท่องเที่ยว ผมมั่นใจว่าการแข่งขันคราวนี้เนี่ยก็จะมีนักกีฬาเข้ามาแข่งขันใน สิบหก ประเทศเท่าที่รู้แล้ว ก็มีนักแข่งขันเข้ามาร่วมการแข่งขัน แต่ที่สำคัญนะครับ ผมคิดว่าการถ่ายทอดสด ออกไป มากกว่า สามสิบ ประเทศในตรงนี้เนี่ย ก็สามารถ เป็นการประชาสัมพันธ์ประเทศไทยไปในตัวในเรื่องของความพร้อมของการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ หรือรถมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ จี พี ซึ่งเราจะมีการจัดการแข่งขัน ในปลายเดือนกันยาจนถึงต้นเดือนตุลาคมนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ผมคิดแต่ที่สำคัญก็คือเรา จะทำการ จัดการแข่งขันกีฬา แล้วก็นำมาซึ่งการท่องเที่ยวมั่นใจว่าเป็นการเริ่มการ เปิดประตูของประเทศไทย แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจ ในเรื่องของการท่องเที่ยวของการกีฬาเนี่ยได้ฟื้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะสิ่งเหล่านี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ ชาวบุรีรัมย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนและช่วยกันดูแลนะครับ และช่วยกันป้องกันในการที่เราสามารถจัดการแข่งขันในครั้งนี้ได้ก็ต้องขอบคุณสนามช้างนะครับ แล้วก็ท่านประธานท่านเนวินชิดชอบนะครับ ที่ให้การสนับสนุนและเอื้อเฟื้อในการ ให้สนามในการแข่งขันคราวนี้ครับ
คือปีนี้ Honda จัดทัพใหญ่เลยค่ะ เราลงตั้งแต่รุ่นพันนะคะ เอ เอส บี พันนะพันซีซีก็มีแชมป์ภาสวิทนะคะ ในนามของทีม Astemo เอส ไอ Racing ไทย Honda นะคะ แล้วก็ในรุ่น หกร้อย เราก็มีชิปนักคลินนะคะที่ return กลับมาแข่งขันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ร่วมกับ teammate ก็คือนิวกฤชพรนะคะ ส่วนในรุ่นน้องเล็ก เอ พี สองห้าศูนย์ เราก็มีฟิล์มปิยวัฒน์นะคะ ที่จะลงการแข่งขันในปีนี้ด้วย ก็ถือว่าในเกมการแข่งขันรุ่นใหญ่เนี่ยครบ
ในฐานะที่ทางยามาฮ่าเองก็เป็นแชมป์เก่ามาหลายสมัยนะครับ ก็ เป็นหน้าที่และความรับผิดชอบที่ตอนนี้ต้องมา ปรับปรุงเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อที่ คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบการทำงานของทีมนะฮะที่ตอนนี้เราทำให้กระชับขึ้น เพิ่มบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญมากขึ้นนะฮะ